สวัสดีครับสวัสดีครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันเลย
เดี๋ยว
สน.ดุสิตใช่ไหม ก็ตามที่เป็นข่าวอะค่ะเพราะว่าวันนี้ปุ้ยก็จะมาแจ้งความคุณสนธิญาเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณสนธิญาก็ใช้ทั้งภาพแล้วก็ชื่อปุ้ยอะค่ะ ในการ ทำการโฆษณาให้พี่ปุ้ยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ด้วยการให้ประชาชนทั่วไปอะเข้าใจผิดอันนี้มันเป็นการแบบว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแบบเละเลยนะสำหรับพี่ปุ้ยนะก็คือ ทำให้ตำรวจ เข้าใจผิดแล้วก็ทำให้ประชา
มีกลุ่มที่เห็นฝ่ายตรงข้ามนี่ก็คือเละประมาณหนึ่งเหมือนกันค่ะนั่นก็คือความเสื่อมเสียที่เขาได้รับแล้ว
วันนี้เราฟ้องในข้อหาอะไรบ้าง
วันนี้มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนในเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนต้องกราบเรียนทุกท่านให้ทราบนะคะว่า นิด้าไม่ได้ยืนยันว่าการกระทำของเขา มันจะเป็นความผิดแน่นอนว่าคือการหมิ่นประมาทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็คงจะต้องร้องขอพนักงานสอบสวนให้ช่วยสอบสวน สืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อไปด้วยว่ามันมีข้อเท็จจริงหรือดีเทลตรงนี้เข้าข่ายลักษณะแบบนั้นไหมเพราะว่าเราต้องเรียนให้ทราบว่าหนังสือเนี่ยที่เขาไปยื่นต่อ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะมันมีในส่วนที่เขาเปิดเผย ด้วยตัวเขาเองต่อสื่อสาธารณะนี้หรือเปล่าแต่ยืนยันแน่ๆว่ามันมีพี่ปุ้ยอยู่ในนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยในเรื่องว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นเท่านี้ เราก็มองแล้วพิจารณาแล้วว่ามันมีอะไรที่มันเป็นความผิดในตรงนี้ พอควรค่าแก่การที่คุณสนธิญาจะเอาตัวพี่ปุ้ย พิมลวรรณ ลงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเอามาแขวนเอามาด่าทอเอามายำให้มันเละตุ้มเป๊ะดังนั้นในเรื่องของการที่เมื่อกี้ที่ถามบอกว่าพี่ปุ้ยถูกโทรมาคุกคามหรือต่อว่าบ้างไหมมันไม่มีหรอกแต่
แถมไม่พอยังบอกว่าในข้อความของคุณสนธิญาเนี่ยบอกว่าพี่ปุ้ยอ่ะ หมิ่นรัฐบาล
ลักษณะอย่างนั้นคือเขากล่าวโดยรวมว่าดาราที่เขาแนบเป็นรายชื่อมาเนี่ย
ค่ะ
ก็มีลักษณะเป็นการหมิ่นรัฐบาลตามมาตรา 328 มีลักษณะของการกระทำความผิดพรกฉุกเฉินซึ่งมีโทษทางอาญาแล้วก็ เป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ fake news อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ปุ้ยก็เป็นหนึ่ง ในดาราที่เขาแนบรายชื่อแล้วก็นำภาพมาเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยค่ะ
ทำให้
ในการออก
เพราะว่าเรารู้สึกได้นะคะ
มาโพสต์เนี่ยถือว่าเป็นก้าวแรกไหมฮะในการที่ให้ดาราคนอื่นทยอยตามออกมาดำเนินการกฎหมายกับคุณสนธิญา
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ปุ้ยตัดสินใจด้วยตัวเองปรึกษาทนายนิด้าแล้วก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนเนี่ยมีความรู้สึกว่า ผู้ชายคนนั้นอะทำไม่ถูกแล้วแหละ
แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยค่ะขอโทษมาเราจะรับคำขอโทษไหมคะ
อ๋อตอนนี้รับคำขอโทษเป็นเครื่องช่วยหายใจไฮโฟลเท่านั้นค่ะ จะเอาไปให้โรงพยาบาลแล้วก็ตั้งใจไว้ค่ะ
เรื่องนี้มูลค่า
เขาก็ไม่ได้มาร้องทุกข์มากล่าวโทษอยากให้มาตรวจสอบวันนี้เจตนาเดียวกันเราอยากให้มาตรวจสอบการกระทำของเขาเหมือนกัน ว่ามันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือเปล่านะคะส่วนในเรื่องของการแจ้งความเท็จ เราตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเราก็อยากให้พนักงานสอบสวนสอบสวนต่อไปด้วยว่าสิ่งที่เขาเอามาแจ้งนั้น มันมีข้อความข้อมูลใดที่เราไม่ได้กระทำใส่สีตีไข่ทำให้ตัวเรา อาจถูกดำเนินคดีอาญาต่อไปด้วยหรือไม่อันอาจ
มูลค่าก็บอกมูลค่าได้ไหมคะ
ต่อเครื่องได้ต่อเครื่องได้
ต่อเครื่องก็ 200,000 กว่าบาทค่ะที่อยากได้หลายเครื่องมาก ช่วยกันนะคะเพราะว่าเราต้องช่วยสังคมค่ะไม่ใช่มาช่วยกันซ้ำเติมแต่เราช่วยกันในสังคมนี้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทนายฮะวันนี้แจ้งหมิ่นอย่างเดียวใช่ไหม แต่เรื่องเท็จไม่เข้าใช่ไหม
ตอนนี้เรายังไม่มีข้อเท็จจริงตรงนั้นเราไม่อยากไปกล่าวให้ตัวเราเองที่จะเสี่ยงไปหมิ่นเขาหรือไปแจ้งความเท็จเขาหลักๆวันนี้คือซึ่งตรงเนี้ยเราก็อยากมากลับเรียนให้พนักงานสอบสวนด้วยช่วยติดตามสอบสวนดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปก็ประมาณนี้สองเรื่องหลักๆค่ะ
คุณปุ้ยครับพอสื่อสารอีกได้ไหมครับว่าเจตนาที่โพสต์อย่างที่ว่าจะเข้าข่ายเราต้องการสื่ออะไรกับสังคมหรือว่าสื่อถึงผู้มีอำนาจอะไรยังไงไหมครับเจตนาจะ
ถามปุ้ยใช่ไหมคะ เจตนาของปุ้ยคือทุกโพสต์ใน IG ปุ้ยเนี่ยปุ้ยจะเป็นคนบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองค่ะ ทีนี้วันหนึ่งความรู้สึกของปุ้ยแบบมันไม่ได้ถูกใจคนไปทั้งหมดหรอกค่ะ ทุกภาพที่ออกไปทางสื่อค่ะไม่ว่าจะแบบทั้งโทรทัศน์วิทยุสื่อออนไลน์ต่างๆหรือแม้กระทั่งใน Facebook ของคุณสนธิญาเองเนี่ยก็จะมีชื่อแล้วก็ภาพของพี่ปุ้ยเป็น1ใน21หรือ25คนนั้นค่ะ
มีผลกระทบยังไงฮะคุณปุ้ยฮะหลังจากที่ คุณสนธิญาไปแจ้งความว่าคุณเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับส่วนตัว
คือสำหรับปุ้ยมันทำให้ประชาชนหลายคนเกิดความสับสนนะคะเพราะว่าในเนื้อความที่คุณสนธิญาบอกก็คือว่า มันเป็นเหมือนกับวลีเป็นเหมือนกับคำพูดที่ทำให้ประชาชน เกิดความสับสนว่าเอ๊ะ
โซเชียลอย่างนี้พี่เล่นโซเชียลอย่างนี้มีอันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงที่พี่ทำผิดกฎหมายบ้างไหมนะมิราก็ดูซึ่งเราดูพิจารณาแล้วว่าโพสต์ที่เรามองว่าเฮ้ยมันจะเข้าข่ายที่สุดมันน่าจะเป็นโพสต์อันนี้หรือเปล่าอ่ะลองดูนะคะ จ่ายภาษีแบบบังคับแล้วรอรับสวัสดิการแบบชิงโชค ที่เรามองว่ามันพอจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่คุณสนธิญาอาจจะเอาไปร้องเรียน น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
นอกนั้นคือไม่มีเลย
ไม่มีนะคะพี่ปุ้ยไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยดังนั้นเนี่ยแต่ถามว่าเรายืนยันไหมว่าเขาเอาตัวนี้ไปแนบยื่นหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ที่ในฝ่ายกฎหมายรวบรวมมาก็คือเขาก็ถูกทัวร์ลงเยอะเหมือนกันนะคะคือเราต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่จริงๆไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนทุกครั้งมันมีการแบ่งเป็นหลายฝักหลายฝ่ายอยู่แล้วนะคะการที่เอาคนคนหนึ่งมาโจมตีโดยเรื่องที่มันไม่จริงแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยมาโจมตีมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ควรกระทำอยู่แล้วถ้าสมมติว่าอย่างของตัว ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปดูมาว่าสิ่งที่พี่ปุ้ยกระทำตอนก่อนที่จะตัดสินใจดำเนินคดีพี่ปุ้ยได้ปรึกษาเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ถึงได้บอกว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดไม่เป็นความจริงมันเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและทำให้คนเข้าใจผิดเราจริงๆ ก็ฟ้องกลับ
หลังจากที่เราโพสต์ไปอ่ะทางนั้นได้ติดต่อกลับมาหลังไมค์หรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่ค่ะพี่ไม่รู้จักเขาเพราะว่า
มีแฟนคลับของรัฐบาลที่โทรไปตำหนิหรือว่า มีการทำให้คุณปุ้ยรู้สึกแย่ไหม
ไม่มีค่ะแต่ว่าจะมีในแบบว่าบางทีอาจจะ ไปโพสต์ในที่อื่นๆแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเกิดความแบบ เริ่มมีความแตกแยกแล้วเริ่มมีคำพูดว่าเอ๊ะทำไมเพราะว่าหนึ่งหนีบอกว่าเขาไม่ได้เห็นต้นโพสต์ ก็อาจจะเกิดความสับสนว่าจริงหรือเปล่าเราอาจจะไปทำให้เกิดความแบบ สับสนในสังคมนี้หรือเปล่าหรือสับสนในหมู่ประชาชนหรือเปล่า
จริงๆจะบอกว่าโทร
เขารู้สึกคันคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเรามันเป็นไปได้ค่ะที่แบบว่าคนจะไม่เห็นด้วยแต่ความรู้สึกของปุ้ยหรือความรู้สึกของประชาชนทั่วไปไม่ควรไปเสมือนเป็นความผิดในวันหนึ่งถูกไหมคะเราควรมีความรู้สึกได้อะ
คือคุณปุ้ยมีความมั่นใจว่าต้นโพสต์ที่เราโพสต์ทุกโพสต์เนี่ยไม่ไปดูหมิ่นหรือเข้าข่าย238 ด้วยการโฆษณา
มั่นใจมากเนี่ยค่ะ
เจอกรณีนี้จะ
ให้ดูต้นโพสต์
โพสต์แสดงความรู้สึกอะไรอย่างที่เคยทำไหมครับเพราะเราก็เป็นบุคคลสาธารณะด้วย
ผู้โพสต์ทุกวันน่ะเมื่อวานก็โพสต์ว่าขนมวันนี้ของฉันน่ะสวยจังเลยฉันรู้สึกว่าทุกวันนี้ปุ้ยจะใช้คำพูดว่า ฉันรู้สึกว่าวันนี้รู้โดยส่วนตัวของปุ้ยเนี่ยปุ้ยอยากจะให้ไปดูตรงต้นโพสต์
กันเหนียว
แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่ามันจริงหรือเปล่าได้แต่ปุ้ยถึงได้บอกว่าเอ๊ะถ้าไปดูในต้นโพสต์จริงๆในโพสต์ที่ IG ของปุ้ยจริงๆอ่ะจะรู้ว่า มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆเลย
ตัดสินใจนานไหมคะว่าเอ๊ะเราจะฟ้องกลับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจเหรอคะ ถ้าดูเรื่องรายละเอียดนานแต่ว่าตัดสินใจไม่นาน
เรียกว่าพอเห็นเขาพาดพิงถึงเราปุ๊บเราก็คิดเลยว่าเดี๋ยวต้องมีการฟ้องกลับ
ก็ต้องดูก่อนว่าเอ๊ะมันเขาพูดอะไรถึงเราบ้าง
ให้สัมภาษณ์นะคะซึ่งก็ถือว่าเขายืนยันด้วยตัวเขาเองว่าเขา action อะไรไปบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนิด้าเองไม่ทราบว่ามันยังมีเอกสารอะไรหนังสืออะไรหรือข้อมูลอะไรที่เขาได้ให้ไว้กับตำรวจอีกบ้างที่เขาไม่ได้นำมาเปิดเผยและนิด้าไม่รู้ก็เลยว่าเราก็คงจะต้องขอความกรุณาพนักงานสอบสวนให้ช่วยสอบสวนหาถึงประเด็นนี้ต่อไปถ้าได้มูลความจริงอย่างไรในส่วนเราเราก็จะต้องให้การว่าเราได้กระทำการหรือไม่ได้กระทำการอะไรพนักงานสอบสวนเมื่อได้ตรวจสอบการของเราพนักงานสอบสวนก็น่าจะปรับได้เองว่าแบบนี้มันเป็นเรื่องของการแจ้งความเท็จหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเข้าเราก็เอาหมดทุกข้อหา ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึง พี่ปุ้ยค่ะต้องมี
พี่ปุ้ย